มีการรับประกันให้หลังการขายกันอีก 2 ปี คันนี้ปี 2018 เนาะแต่ว่าไมล์น้อยมากแค่เพียง 42,557 กิโลเมตรเท่านั้น แม่แรงยางอะไหล่ต่างๆนะคะของเขาก็คืออยู่ครบถ้วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนนในตัส by เก่งพระราม 9 อีก 1 EP แล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ แล้วยังมีเทศกาลตรุษจีนอีกด้วยนะคะสำหรับหนุ่มๆท่านใดนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้กับคุณแฟนหรือคุณภรรยานะคะ รถยนต์สักคันเป็นยังไงล่ะคะ น่าสนใจไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะ เพราะรถยนต์ในวันนี้ก็คือ Nissan March ค่ะ ตัว 1.2e ปี 2018 สีขาวค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ มาชมกันก่อนในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกของเขากันนะคะ รถยนต์ Nissan March คันนี้เนี่ยเขาเป็น Eco Car นะคะ ด้วยเครื่องยนต์นะคะ 1,200 ซีซีนะคะ สาวๆ ต้องชอบแน่ ๆ เพราะว่าขับง่าย คล่องตัวนะคะ จะไปไหนก็สบายนะคะ กระทัดรัดค่ะ รูปทรงของเขานะคะ ให้ดูก่อนเลยค่ะ คันนี้เป็นสีขาวแบบขาวออกครีมครีมนะคะ จะมีความโค้งมนนะคะ ทุกส่วนเลย ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนค่ะ กระจังหน้าด้านหน้าจะเป็นรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของแบรนด์นิสสันค่ะ ตกแต่งด้วยไฟ LED นะคะ ด้านล่าง ล้อของเขานะคะจะเป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ ขอบ 14 นิ้วค่ะ ดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เราเน้นย้ำอยู่แล้วนะคะว่ารถยนต์ทุกคันของศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9เนี่ยจะต้องไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ อย่างคันนี้ค่ะก็ให้ดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้มซ้าย แก้มขวาคานหน้านะคะ หรือแม้แต่ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ เหมือนเดิมจากโรงงานเลยค่ะ แบตเตอรี่นะคะก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่ค่ะ เครื่องยนต์ใช้งานปกติค่ะ ไม่มีปัญหาใด ๆ เลยค่ะ ชมกันในส่วนของเครื่องยนต์แล้วนะคะ เราไปชมกันต่อในส่วนของด้านหลังรถยนต์กันบ้างค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของด้านท้ายของรถยนต์ Nissan March คันนี้นะคะ อย่างที่แนนได้บอกในตอนต้นคลิปนะคะ ว่าคันนี้รูปทรงเขาเนี่ยเน้นในเรื่องของความโค้งมนดูน่ารัก ไฟท้ายของเขาก็น่ารักค่ะ เป็นรูปทรงที่ทำให้ดู soft นะคะ แต่ก็ยังมองเห็นชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 บริเวณสปอยเลอร์หลังตรงนี้ค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตามแบบฉบับของรถยนต์ทรงแฮชแบ็กนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์นิสสันนะคะ ทางด้านซ้ายมือของแนนนะคะ ก็ จะเป็นโลโก้นะคะของคำว่า March เดี๋ยวแนนจะลองเปิดดูในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายกันนะคะ และนี่ก็เป็นในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ บอกก่อนเลยว่าที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็ถือว่ามีพื้นที่ในการเก็บของค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะทรงแฮชแบ็กนะคะ ส่วนมากนะคะ เบาะหลังของผู้โดยสารเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีผู้โดยสารแล้วต้องการพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถปรับพับราบลงไปได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระค่ะคันนี้นะคะแม่แรงยางอะไหล่ต่างๆนะคะของเขาก็คืออยู่ครบถ้วนเลยนะคะ แต่เราก็สบายใจนะคะคูณ 2 เลย เพราะว่าศูนย์รถยนต์มือ 2 เก่งพระราม 9 ของเราเนี่ยมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว คันนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีขยับเม็ดอาร์คนะคะ เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ แม้แต่กระจกนะคะ กระจกก็เป็นกระจกเดิมที่มาจากโรงงาน เราชมกันในส่วนของภายนอกกันไปจนครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนพาไปชมในส่วนของฟังก์ชันแล้วก็ออปชันด้านในกันค่ะ คันนี้เขาเป็นตัว 1.2e เป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าอุปกรณ์หรือว่าออปชันต่างๆ ที่เขาจัดมาให้ใช้เนี่ยก็คือเป็นออปชันพื้นฐานที่เราก็คือต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะ เกี่ยวกับฟังก์ชันความบันเทิงเนี่ยนะคะเขาก็จะมีในส่วนของ FM AM CD นะคะ MP3 ตรงนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX แล้วก็เชื่อมต่อ USB ได้ค่ะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นภายในสีดำทั้งหมดเลยนะคะเบาะก็เป็นเบาะสีดำเป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่นะคะ แต่ก็จะมีตกแต่งด้วยลายแบบนี้นิดนึงนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองถนนนะคะ ก็บอกเลยว่าดีเยี่ยมมากๆ และที่ว้าวมากๆนะคะ คันนี้ปี 2018 เนาะแต่ว่าไมล์น้อยมากแค่เพียง 42,557 กิโลเมตรเท่านั้น ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆนะคะ อย่างเช่นแอร์นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบปรับหมุนไฟรูมต่างๆนะคะ ติดครบหมดแล้วตรงนี้นะคะเขาจะมีลิ้นชักนะคะสำหรับใส่เอกสารใส่ของนะคะ ด้านล่าง แต่จะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งจุดก็คือด้านบนตรงนี้ค่ะ บางคนก็อาจจะเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆสามารถเก็บตรงนี้ได้ค่ะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่ชอบขับรถไปแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มไปตรงนี้ก็จะมีจุดวางแก้วนะคะ book service นะคะก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ ใครที่ได้คันนี้นะคะ ไปเป็นเจ้าของคนต่อไปนี่รับรองเลยว่าคุณได้รถที่แบบว่าคุณภาพดีนะคะ ได้รถเดิมๆ แล้วก็ยังไมล์น้อยอีกด้วยค่ะ ไปชมกันต่อในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันเลยค่ะ ตอนนี้นั้นก็ลองมานั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะคะ ก็บอกกันเลยว่าในส่วนของเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่ headroom legroom นะคะ ไม่ได้อึดอัดนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็เรียบร้อยสวยงามดีค่ะ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะคะ ที่รองคอตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ บางทีเราเดินทางไกลๆนะคะ อาจจะเมื่อยนี่ปรับได้ตามสรีระของเราเลยนะคะ เราชมกันครบหมดแล้วนะคะ ทั้งภายนอกภายในค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมราคาแล้วก็เรทผ่อนของคันนี้กันค่ะสำหรับรถยนต์ Nissan March นะคะ 1.2e ปี 2018 สีขาวคันนี้นะคะ ราคาก็น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แค่เพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ ผ่อนเพียงงวดละ 5,000 บาทค่ะ รับประกันให้หลังการขายกันอีก 2 ปีเต็มเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ยังแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีกด้วยนะคะ 24 ชั่วโมงนะคะ ทั่วประเทศไทย 1 ปีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะใน EP หน้ากับรายการแนนในตรัสบายเก่งพระราม 9 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ